สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับครูนพดลนะครับ เอาวันนี้ครูจะสรุปนะครับในเรื่องของภูมิศาสตร์ประเทศไทยในเบื้องต้นนะครับว่า มีสิ่งที่เราจะ รู้แล้วก็เรียนไปด้วยกันในส่วนนี้ยังไงบ้างนะครับ มันเป็นแผนผังอย่างนี้นะครับแล้วก็เราจะสรุปทำความเข้าใจในแต่ละส่วนกันนะครับเอาเรามาดูนะครับอันนี้รูปร่างแผนที่นะครับแผนที่ของภูมิศาสตร์ประเทศไทยนะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละจังหวัดนั้นถูกแบ่งแยกออกไปนะครับแล้วก็เราจะมาดูซิว่า พื้นที่ไหนนะครับมีป่าไม้แล้วก็ที่ราบก็ต้องดูในแผนที่เล็กๆตัวตรงนี้นะครับนะ ดูดูแผนที่เล็กๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่เองเนาะก็จะเป็นส่วนเล็กๆนะครับ เรามาดูประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะครับก็หมายถึงว่าประเทศที่มีอาณาเขตพรมแดนติดต่อกันกับประเทศไทยนะครับ ทางด้านทิศเหนือนะครับก็จะมี ลาวนะครับนะ เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ และฝั่งตะวันตกก็จะมีพม่านะครับฝั่งตะวันออกก็มีกัมพูชานะครับแล้วก็ภาคใต้ของเรานั่นเองนะครับ รวมถึงตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะลาวเนี่ยนะครับนะก็จะจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วจำไว้ว่าประเทศเพื่อนบ้านของไทยนั้นมีทั้งหมดสี่ประเทศด้วยกันนะครับ ก็คือลาวพม่ากัมพูชาและมาเลเซียนะครับเรามาดูลักษณะที่ตั้งของเราสักหน่อยนึงนะครับว่าพื้นที่พื้นที่อะไรเราเรามีพื้นที่ยังไงนะครับ พื้นที่ของ ประเทศไทยนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ นะครับ ห้าแสน นะมีพื้นที่นะครับ อยู่ทั้งหมด ห้าแสน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางคาบสมุทรอินโดจีนนะครับใน ทวีปเอเชียของเรานะครับอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือนะครับ ลักษณะภูมิอากาศของไทยเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะภูมิอากาศแบบ แบบร้อนชื้นนะครับซะส่วนใหญ่นะครับอยู่ในภูมิอากาศแบบเขตร้อนเลยล่ะนะครับเรามาดูอาณาเขตนะครับ อาณาเขตของไทยนะครับทิศเหนือเนี่ยนะครับอย่างที่เราพูดเมื่อกี้นะครับติดกับพม่าแล้วก็ ลาวนะครับ ประกอบด้วยทิวเขาแดนลาวแม่น้ำโขงนะครับซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติส่วนด้านทิศตะวันออกนะครับนะทิศตะวันออกติดกับประเทศลาวและกัมพูชา ซึ่งมีทิวเขาหลวงพระบางพนมดงรักแล้วก็ทิวเขาบรรทัดแล้วก็ส่วนหนึ่งของแม่น้ำโขงเป็นพรมแดนกั้นอยู่นะครับและทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกเนี่ยติดกับประเทศพม่า นะครับโดยมีทิวเขาถนนธงชัยตะนาวศรีนะครับแล้วก็จำไว้หน่อยนะว่าตะนาวศรีเป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในประเทศไทยละนะครับ แล้วมีแม่น้ำสารวินแม่น้ำเมยแม่น้ำปากจัดนะครับเป็นพรมแดนธรรมชาติ ส่วนในด้านทางทิศใต้นะครับติดต่อกับอ่าวไทยนะครับและประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีแม่น้ำโกลกนะครับแล้วก็ทิวเขาสันกลาคีรี ซึ่งเป็นทิวเขาสำคัญในภาคใต้เนี่ยนะครับเป็นพรมแดนธรรมชาติกั้นไว้เนาะ อ่า อีกนิดนึงนะครับเรามาดูตรงนี้นะการแบ่งลักษณะทางภูมิแบ่งภูมิภาคนะครับอันนี้ครูจะใช้อ้างอิงตามสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับ ที่แบ่งภาคทางภูมิศาสตร์ออกเป็นทั้งหมดหกภาคด้วยกันนะครับ ได้แก่ภาคเหนือเก้าจังหวัดนะครับภาคกลางยี่สิบเอ็ดจังหวัด และภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกสิบเก้าจังหวัดนะครับและภาคตะวันออกเจ็ดจังหวัดภาคตะวันตกห้าจังหวัดและภาคใต้นะครับ สิบสี่จังหวัด นะครับ อันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องการแบ่งการปกครองให้ทราบอย่างนี้นะครับถ้าในทางภูมิศาสตร์เนี่ยเราแบ่งภาคเป็นยังไงแบ่งได้ทั้งหมดหกภาคหลักนะครับคือภาคเหนือภาคกลางตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกตะวันตกแล้วก็ใต้นะครับเราแบ่งภาคอย่างนี้เนาะ และอีกนิดนึงนะครับเรามาดูลักษณะภูมิประเทศนะครับจะทำให้นักเรียนเรียนภูมิศาสตร์ไทยได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็คือ ภูมิประเทศของไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วในทางภาคเหนือนะครับจำไว้เป็น concept นะภาคเหนือเป็นภูเขาและหุบเขา ถ้าเป็นภาคกลางเนี่ยนึกถึงที่ราบลุ่ม นะครับตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะเป็นเขตเทือกเขาภาคตะวันออก นะครับก็จะมีที่ราบสูงก็เป็นลักษณะของที่ราบภูพงภูพานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีลักษณะที่ราบของเขาเนาะแล้วก็มีเขตภูเขาแล้วก็ที่ราบทางภาคตะวันออกนะครับก็จะเป็นพวกที่ราบชายฝั่งบ้างอย่างเงี้ยนะครับจันทบุรีจันทบุรีนะครับ และภาคตะวันตกก็จะเป็นทิวเขาที่ทอดยาวจากเหนือลงใต้ นะครับ แล้วก็ภาคใต้เนี่ยจะเป็นเขตบริเวณคาบสมุทรนะเป็นคาบสมุทรในภาคใต้นะครับก็คือเป็นส่วนที่มันยื่นออกไปในทะเลนะให้ทราบอย่างนี้เนาะลักษณะภูมิอากาศนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบ tropic rainy climate นะครับก็ที่อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับมีลักษณะภูมิอากาศแบบแบบร้อนชื้นนะครับเพราะเราอยู่ในเขตอของเขตร้อนตามการแบ่งลักษณะทางภูมิอากาศของเส้นละติจูดนะครับ เรามาดูที่สุดของประเทศไทยหน่อยนะครับอันนี้ผมว่าทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับแต่นี่ทำให้เห็นภาพยิ่งขึ้นนะครับก็คือ อ จุดเหนือสุดของเราเนี่ยอยู่อำเภอแม่สายเชียงรายนะครับใต้สุดเบตงยะลาเนาะตะวันออกสุดที่สิรินธรอุบลราชธานีตะวันตกสุดอยู่ที่แม่เสรียงแม่ฮ่องสอนนะครับสูงสุดของไทยอยู่ที่ดอยอินทนนท์ นะทะเลสาบใหญ่สุดคือทะเลสาบสงขลา ยาวสุดคือแม่น้ำชี ป่าที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับคือ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นสรุปภาพรวมของของแมปนี้นะทำให้เห็นอย่างนี้เนาะ ที่จริงในภูมิศาสตร์ประเทศไทยเนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะแต่อันนี้จะเป็น คร่าวๆนะครับว่าภูมิศาสตร์ประเทศไทยนั้นถ้าเราพูดถึงภูมิศาสตร์ประเทศไทยต้องนึกถึงอะไรบ้างเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่นะครับที่ตั้งทางภูมิศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับอาณาเขต นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องต้องพูดถึงแล้วล่ะนะครับก็จะเป็นอาณาเขตของประเทศไทยนะครับที่สุดแล้วมันอยู่ที่ไหนลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไรการแบ่งภูมิภาคนะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เพิ่มเติมมานิดนึงก็คือลักษณะของเพื่อนบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดหรือ สับสนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็นการสรุปตามความเข้าใจของครูนะแล้วก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณครับ